หวังว่าคราวนี้คงจะไม่มีการผิดพลาดนะถ้าของล็อตนี้เสียหายอีก เรื่องใหญ่นะ
ผมมีแผนสำรองไว้แล้วนะเสี่ย
แป้งมัน แสดงว่าพวกมันตั้งใจหลอกเราอย่างนั้นเหรอ
นี่คือแผนผังของรีสอร์ทคร่าวๆครับ เราจะแฝงตัวไปเป็นบริกรกับคนทำความสะอาดครับ
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ รู้ดีหนทางที่ใจเลือกเดินมันหนักแค่ไหนต้องมีบาดแผลมันสักเท่าไรไม่เคยรีรอร่างกายบอบช้ำยังไงไม่ทำให้ใจฉันท้อเดิมพันชีวิตที่เหลือเพื่อเธอที่อยู่ข้างหลัง ฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝัน ไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่างตายเป็นตายคือจะขอสู้ด้วยหัวใจ ถึงยังไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนบางทีสุดท้ายไม่ได้อะไรก็ยังภูมิใจที่สุดอย่างน้อยได้ทำเพื่อคนที่ใจฉันรักจะฝ่าพายุด้วยแรงศรัทธาและเชื่อสักวันฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝัน ไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่าง ตายเป็นตาย ก็จะขอสู้ด้วยหัวใจ
สนับสนุนโดย 4G Plus จาก TrueMove Edge Corolla Altis ใหม่
นานๆนะหนูจะได้กลับบ้านเร็วสักทีนะ
ก็วันนี้ช่อเลิกงานเร็วนี่คะ
ช่อ หนูพักผ่อนให้มากๆนะ ย่าว่าพักเนี้ยหนูดูผอมไปนะ
ผอมก็ดีกว่าอ้วนนะคะคุณย่า
ผอมมากไม่ดีหรอกลูก พอทหารเรือเขาไม่มาแล้วเหรอ
คงไม่มาแล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะ ย่าน่ะถูกชะตาเขานะพ่อนาวินเนี่ย
โอ้โหคุณย่าจำชื่อเขาแม่นเลยนะคะ <laughs> เขาคงไปทำงานนะคะที่เขามาส่งช่อเนี่ยเพราะเขาต้องการแค่ขอบคุณนะคะที่ช่อช่วยชีวิตเขาเอาไว้
อ้าวเขาไม่สบายเหรอย่าว่าจะถามก็ลืมไป
บาดเจ็บมานะคะ
บาดเจ็บเขาไปโดนอะไรมาแล้วลูก
เป็นทหารก็คงฝึกหนักอะค่ะคุณย่า ทำไมคุณย่าถึงถูกชะตาเขาล่ะคะ
ก็เขาหล่อให้อย่างอ่อนหวานก็เท่านั้นน่ะถ้าเป็นสาวๆนะย่าตกหลุมรักไปแล้ว
พูดถึงผมอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อพ่อนาวินอายุยืนจริงลูก
สวัสดีครับคุณย่า
สวัสดีค่ะ
แต่โทษทีนะครับพอดีประตูเปิดอยู่ผมก็เลยเดินเข้ามาเลย
โอ้ตายจริงเลยย่าใช้เจ้าเปียกมันมาดายย่ามันกลับไปย่าก็ลืมปิดประตูดีนะเป็นพ่อนาวินเข้ามาเนี่ย
ก็เลยได้ยินคุณย่ากำลังชมผมอยู่พอดี
ไม่ได้หมายถึงคุณสักหน่อย
<laughs> แต่ผมว่าใช่นะ จริงไหมครับคุณย่า
ใช่จ้ะพูดถึงพ่อนาวินเลย แล้วนั่นซื้ออะไรมานะเยอะแยะเชียว
ผมซื้อกับข้าวมาฝากครับ สงสารคุณย่ากลัวคุณย่าเหนื่อยเจ้านี้อร่อยนะครับ
เดี๋ยวย่าไปจัดให้มาเหนื่อยๆนั่งพักเถอะ
ให้ผมช่วยนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ เนี่ยช่อเนี่ยลูกพาพ่อนาวินไปเดินเล่นไปลูกไปเดี๋ยวทางนี้ย่าจัดเอง ไปลูกไป เชิญเลยค่ะ
จะเอาไงดีคุณเทียนชัย ครั้งที่แล้วก็เผาของซะเรียบครั้งนี้โดนมันยึดไปหมดเลยนี่ผมไม่ไว้ใจไอ้หมงทำไงต่อไปแล้วนะ บอกมาสิ มันเอาไปทั้งหมดกี่กิโล หรือพูดมาเร็วๆหรือทำให้ของโดนยึดไปทั้งหมดกี่กิโล
ก็เท่าที่เขาสั่งแหละครับเสี่ย
ก็นั่นแหละ โดนยึดไปทั้งหมดกี่โลไอ้หมง
200
200 กิโลคุณเทียนชัย คุณต้องรับผิดชอบนะ นี่ ครั้งนี้นายใหญ่ต้องไม่พอใจมากแน่ๆ ถ้าคุณทำไม่ได้นะครั้งต่อไปผมจะจัดการเอง ผมไม่ไว้ใจคุณอีกต่อไปแล้ว ไอ้แผนห่วยๆของคุณทำให้เสียหายไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วคุณเทียนชัย
พอทีเสีย แทนที่จะช่วยกันคิด มานั่งซ้ำเติมกันอยู่ได้
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง นี่ผมยังไม่ได้รายงานนายใหญ่นะ
เดี๋ยวผมรายงานเขาเอง เสียไม่ต้องยุ่ง
ผมก็ไม่ได้อยากจะยุ่ง แต่ถ้าเกิดนายใหญ่ถามมาว่าคุณจะจัดการเรื่องนี้ต่อไปยังไงจะให้ผมบอกนายว่าไงฮะ
เสียก็บอกไปสิว่า เดี๋ยวผมจัดการไอ้พวกที่มันมารังควานเราเอง
คราวหน้าคุณไปที่โรงพยาบาลบ้างสิคะ
ไปทำไมอะครับ ผมต้องตรวจอะไรอีกเหรอครับ
เปล่าละค่ะ มีคุณหมอถามถึงคุณ
ถามถึงผม ถามทำไมเหรอครับ
ก็ฉันเล่าให้เขาฟังนี่คะว่าคุณมาทานข้าวที่บ้าน แล้วคุณหมอที่ถามถึงคุณเนี่ย
อ๋อ
เขาก็อยู่ในทีมที่ช่วยคุณจากหมู่บ้านด้วยก็เลยอยากเจอคุณค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ถ้าคุณหมออยากจะให้ผมไป เดี๋ยวผมจะไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับ ผมชอบที่นี่นะครับบรรยากาศดี ผมอยากมาที่นี่อีกบ่อยๆจังเลยครับ
ก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่แล้วนี่คะ
ผมหมายถึงว่า ผมอยากจะมาที่นี่ กับคุณหมอบ่อยๆนะครับ
ที่คุณมาหาเนี่ย มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ผมผ่านมาแถวนี้นะครับ
แต่คุณเพิ่งบอกคุณย่านี่คะ ว่าคุณซื้อกับข้าวมาฝาก
ผมรู้ว่าผมจะผ่านมาแถวนี้ผมก็เลยแวะซื้ออาหารมาทานข้าวด้วยนะครับ ที่จริงผมก็อยากจะมาดูหิ่งห้อยนะครับเห็นคุณหมอบอกผมว่า มันจะออกมาตอนหัวค่ำไม่ใช่เหรอครับ
ก็เลยกลัวว่าหิ่งห้อยจะหนีไปนอนเหรอคะ
ผมกลัวว่าคุณหมอจะหนีผมไปนอนมากกว่า
บุตรว่าพี่ช่อต้องนายกับผู้พันแน่ๆเลยค่ะ
แต่เห็นคุณหมอบอกว่าจะกลับบ้านไปหาคุณย่าไม่ได้บอกว่านัดกับใครนะคะ
เห็นไหมบุตรก็คิดไปเองอะ คือจริงๆพี่ช่อเขาอาจจะไม่นัดใครก็ได้ คือเขาไม่มีผ่าตัดตอนเย็นไงเขาก็เลยกลับบ้านเร็ว
ของแบบนี้ไม่มีใครเขาเล่าให้ฟังหรอกค่ะ พี่ช่อบอกว่าผู้พันมาหาพี่ช่อที่บ้าน บุตรว่าผู้พันต้องติดใจพี่ช่อแน่ๆ
ใช่คนที่ส่งดอกไม้ให้คุณหมอหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้ะ
พี่ทาน
หมอ
อยู่เวรกันเหรอ
อ๋อเปล่าครับคือพวกเรามาดูคนไข้กันนะครับเดี๋ยวก็กำลังจะกลับกันแล้ว
หมู่นี้ไม่ค่อยเห็นหมอเลยนะคะ
บุตรนี่ช่างดูเรื่องคนอื่นเขาทุกเรื่องเลยเนาะ
คุณย่าคะกลับมาแล้วนะคะ โอ้โห อาหารน่าทานจังเลยค่ะ
ทานกันสิลูก ไปไหนกันมาเนี่ยช้าเชียว
คุณหมอพาไปดูหิ่งห้อยมานะครับคุณย่า
แล้วเป็นไงล่ะเห็นหิ่งห้อยไหม
<laughs> เห็นครับบินกันเต็มไปหมดเลยครับ
<laughs> ทานข้าวกันเลยนะลูกนะย่าน่ะทานเรียบร้อยแล้ว
คุณย่าทานแล้วเหรอคะ ไม่รอช่อเลยนะคะ
ย่าน่ะทานตรงเวลาลูกถ้าทานช้าแล้วท้องมันอืด
กับข้าวไม่เห็นพร่องเลยครับคุณย่า
มื้อเย็นน่ะทานนิดเดียวส่วนใหญ่ย่าจะทานข้าวต้มจ้ะมันสบายท้องดี งั้นสองคนก็ทานกันเลยนะย่าขอตัวไปเอนหลังดูทีวีซะหน่อย
ครับ
ตามสบายนะ
ดูสิ
ดูเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
อ้าวตีน้อย
นาวิน วันนี้ทำไมกลับบ้านมาได้ล่ะลูกไม่สบายหรือเปล่า
ต้องไม่สบายแน่ๆเลย แผลอักเสบมาแล้วสิ
นี่ทำไมทุกคนดูตกใจกันขนาดนี้ล่ะครับผมกลับบ้านมาแค่นี้เองนะครับผมปกติดีครับทุกอย่างผมสบายดีครับกง
แน่ละสิ ร้อยวันพันปีไม่กลับบ้านสักที อยู่ๆก็โผล่เข้ามาเงียบๆแล้วไม่แปลกใจยังไง
ผมได้พัก2 อาทิตย์ครับป๊าผมมีธุระที่กรุงเทพนิดหน่อยก็เลยกลับบ้านนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีธุระอะไรแม่ก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกใช่ไหมเนี่ย ทานอะไรมาหรือยังลูก
ทานมาแล้วครับ
ไปทานที่ไหนมา
ผมไปทานที่ บ้านเพื่อนนะครับ
ท่าทางแบบนี้เนี่ย สงสัยจะไปหาผู้หญิงมาละสิท่า
ใช่ ดูอย่างเงี้ยมีพิรุธ
ไม่ได้มีพิรุธครับป๊าผมก็ไปทานบ้านเพื่อนจริงๆครับ
โกหกไม่เก่งเอาซะเลยนะเราเนี่ย
บอกแม่มาตามตรงนะว่าผู้หญิงที่ไหน
นี่ไปกันใหญ่แล้วนะครับเนี่ย นี่ดูทีวีกันแล้วเหรอครับนี่กำลังสนุกเลยนะครับผมว่าดูเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องอะไรครับเนี่ย
ไก่ไปนู่น
ช่อ ยังไม่นอนอีกเหรอ
ยังไม่ง่วงค่ะคุณย่า
คิดถึงพ่อนาวินหรือเปล่า เด็กก็ดูออกนะ ว่าพ่อนาวินเนี่ยเขาชอบหนู
ช่อไม่กล้าคิดหรอกค่ะ ช่อว่าที่เขามาหาช่อเนี่ยเพราะเขาอยากจะขอบคุณที่ช่อช่วยชีวิตเขาเอาไว้นะคะคุณย่า
ไอ้นั่นมันเป็นข้ออ้าง จะมีคนไข้ที่ไหนล่ะฮะตามมาขอบคุณถึงบ้านอย่างนั้นน่ะ ย่าว่าเขาชอบหนูจริงๆ
ทหารเนี่ยเจ้าชู้ไหมคะคุณย่า
มันก็ไม่ทุกคนหรอกนะลูก อย่างคนอาชีพอื่นน่ะ นิสัยไม่ดีก็ออกเยอะแยะไป แต่ย่าว่าพ่อนาวินเนี่ยเขาน่ารักนะแล้วเขาก็จริงใจนะลูก
ช่อก็ว่า ช่อรู้สึกว่าเขาจริงใจนะคะ แต่คุณย่าสอนช่อเองนี่คะว่าถ้าจะรักใครชอบใครเนี่ยก็ต้องดูให้นานๆให้แน่ใจซะก่อน
ใช่จ้ะลูก ผู้หญิงเราอะนะ จะเก่งแค่ไหน ถ้าได้คู่ครองน่ะไม่ดีนะ มันเหมือนตกนรกทั้งเป็น เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องดูให้แน่ใจ ผู้ชายบางคนน่ะซ่อนความเลวไว้ได้อย่างแนบเนียนที่สุดเลย ขนาดคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะยังนึกไม่ถึงเลย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่า
มันก็ต้องใช้เวลานะลูกนะ
ออกกำลังกายอยู่เหรอครับกง
ใช่ เออ หมู่นี้การงานเป็นยังไงมั่งลูก
ถึงจะได้พักแต่ก็ต้องพร้อมปฏิบัติการอยู่ตลอดเวลานะครับ
ได้พักนานอย่างนี้นะ แสดงว่า เราต้องไปรับงานหนักๆมาสิท่า
ครับกง แต่กงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมระวังตัวอย่างดีครับ
กงว่า ลือเนี่ย ควรจะได้แต่งงานแต่งการสักทีนะอาติ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีจุดหมาย ที่มากกว่าเรื่องการเรื่องงานซะอีก เพราะเราจะไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป เราจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา ให้ดำเนินไปได้ด้วยดีทั้งหน้าที่การงานและชีวิตในครอบครัว
ฟังดูแล้วมัน ยากจังเลยนะครับกง
จะยากจะง่ายเนี่ยสำคัญอยู่ที่คนที่จะมาเป็นเมียแล้วไง และคนที่เราไปดูไว้เนี่ย เป็นยังไง ดีไหม <laughs> หรือไม่ต้องมาปิดบังอัวหรอก อัวเนี่ยเลี้ยงลืมมาตั้งแต่เกิด ทำไมอัวจะไม่รู้
เขาเป็นคุณหมอที่รักษาผมนะครับกง
<laughs> เป็นคุณหมอซะด้วย อย่างนี้เวลากงไม่สบายเนี่ย ก็รักษาฟรีสิท่า <laughs>
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับกงสบายดีก็ไปหากันได้ครับ
<laughs> ดีดี
คุณย่าคะ
อืม
แม่คงเสียใจมากใช่ไหมคะตอนที่พ่อตายอะ
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ เชื่อสัก